อยากเติมเกมทันทีต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ชัวร์ มั่นใจ 100%เติมไว ราคาดี มีครบทุกเกม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้น หากสนใจผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ครับ มา อัปเดตทีมต่อนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ตัวของกูลิตมาเสริมทีมนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโคเลอร์นะครับ ที่เปลี่ยนเข้ามานะครับโคเลอร์ TY นะครับ114ชั่วคราวก่อนนะครับ เพื่อเปิดได้ตัวอื่น115ขึ้นไปก็อาจจะเปลี่ยนอีกทีนะครับ เป้าหมายนะครับ หลังจากนี้ หลักๆเลยเนี่ยอยากได้โกใหม่นะครับ เพราะว่าโออมันค่อนข้างจะต่ำเกินไปแล้วนะครับ110นะครับ ตั้งตัว105เนาะ ทีมตัวอื่นเป็น110กว่าๆบวกขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ ในส่วนของลิเบรี่นะครับยังใช้ต่อได้อยู่ นะครับ แล้วก็แบ็คขวาเดี๋ยวรอเปลี่ยนเป็นกุนเด้นะครับกุนเด้ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวมันจะแจกฟรีใน week ที่ 3 ของ UTY นะครับ แบ็คซ้ายเนี่ย เหมือนจะมี ชมเชยแจกอีกตัวปะ เดี๋ยวนะครับ ให้ดูก่อน ตืบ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  นี่ครับคุณเด้มีแจกนะครับ115โอเค แล้วก็ในส่วนของแบ็กซ้ายนะครับ เป็นในตัวของ คูคูเรย่านะครับ ไม่แย่เลยนะครับ speed 132นะครับ พลังงาน4ดาวครึ่งนะ โอเค work rate สูงๆโอเคใช้ได้ครับ ก็ถือว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาเรามีตัวที่ พอจะใช้ได้มาเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีตัวเปลี่ยนอาจจะต้องอัพเล่นนะครับ หรือไม่ก็ ถ้ามีตัวเปลี่ยนก็เปลี่ยนตัวอื่นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ปีกซ้ายนะครับ ดิเบลี่นะครับ อาจจะต้องหาตัวมาเปลี่ยน หลักๆคือโกครับ แต่ตอนนี้ ผมมีในส่วนของ ตั๋วตรุษจีนใช่ไหมซองตรุษจีนนะครับ เอาไปสุ่มมาผมได้นอยเออร์มานะครับ คือได้โกผมก็กดเลยนะครับ ที่เกียจหานะครับ ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้จริงอาจจะอัพเอานอยเออร์มาใช้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ เนาะ โอเค แล้วก็ แผน นี่แหละ ถ้าเกิดมาได้กองหน้าตัวใหม่มาก็คงจะเปลี่ยนดินาตาเล่นะครับ คงไม่ใช้ปีกละ เพราะว่า ตัวของแดนอื่นโอเคแล้วนะครับ ถ้าแผนนี้นะ เราไม่ต้องหาปีกซ้ายใหม่นะครับ ก็จะเหลือแค่ CB แล้วก็โกนะครับ มา ตามธรรมเนียมนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เปิดก่อนนะครับ วันนี้มี 20 ใบ นะครับ รามาดอนมีตัวที่อยากได้ตัวเดียวคือลิเบอรี่นะครับ ตัวใหม่ นะครับ นี่ ตัวเก่าก็เก่งแล้วนะครับ ตัวใหม่ยิ่งเก่งเลยแน่นอนนะครับ แล้วก็ ไอ้กิงก้าเนี่ยอยากได้แค่กาก้านะครับ ตัวอื่นไม่เท่าไหร่นะครับ ชมเชย ไม่ค่อยมีตัวอยากได้แล้วนะครับสำหรับทีมนี้นะ เพราะหลักๆมันเป็นปีกขวาไงปีกขวามันมีซาร่า115อยู่แล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ แล้วก็ UTY ก็ไม่มีตั๋วนะครับตั๋วแพงนะครับ ก็เลย พูดไปพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็วนมาที่ตัวนี้แหละนะครับตรุษจีนนะครับมีตัวที่เราต้องการเลยคือบุฟฟอนนะครับตัวหลักๆเลยแล้วก็มี เฟอร์ดินานด์นะครับ แบ็กซ้ายมี แคปดิวิล่านะครับ แล้วก็โซกาเตก็เก่งนะครับ พูดเหมือนจะได้ทุกตัวนะครับ ส่วนตัวของ115ก็ไม่มีตัวไหนน่าสนใจแล้วนะเอาจริงๆนั่นแหละครับก็หวังตัวนี้แหละ ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มันมีโอกาสแรงเขาเรียกอะไรนะ rate up นะครับสำหรับบุฟฟอนนะครับ ถ้าเกิดว่าได้117ของ ตัวตรุษจีนเนี่ย มันจะมีโอกาสได้บุฟฟอนสูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ไหนวะมันบอกว่าตรงไหนวะ นี่ ก็คือมีโอกาสได้บุฟฟอน 75% นะครับ ไอตัวที่เหลือเนี่ย25นะครับกรณี117นะก็คือแทบจะการันตีบุฟฟอนเลยนะครับ มา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเปิดเลยครับเปิดทีละใบนะครับมีน้อยนะครับ อันนี้เราไม่รู้เลยนะว่าจะได้ตัวดีหรือ work หรือไม่ work นะครับดีหรือไม่ดีนะครับนั่นไง เพราะไม่เห็นแต้มขึ้นนะครับรู้ได้อย่างเดียวเฮ้ย CM อิตาลีโอ้โหเรอัลมาดริดนะครับ ต้องตำนานอย่างเดียวนะครับคามาเมงก้านะครับ ตำนานเท่านั้นนะครับ ไป เฮ้ย กิดเด้งครับ ยังไม่ได้เปิดครับกิด ถ้าเป็นตัวเล็กๆมันก็อาจจะเป็นตัวของ TY นะครับ โอเค มาว่ะ เฮ้ย เนเธอร์แลนด์มีตัวอะไรดีๆบ้างวะ โอ้โห เหมือนจะไม่มีนะครับเนเธอร์แลนด์ดูอีกทีก่อน บราซิลอิตาลีอังกฤษนะครับเอาแค่นี้ หลักๆนะครับบราซิลอิตาลีอังกฤษไป ไม่มานะครับ ฮึบไม่มานะครับ9ใบสุดท้ายครับ มา อิตาลี โอ้เยอรมันนะครับ โก โอเค เบามัน187นะครับไม่เอา ได้ใช้นอยเออร์ซะละมั้ง ฮึบ ไม่มานะครับเงียบกริบนะครับ ขอวอลอีกสักตัวนะ ฮึบ เฮ้ยจะหมดแล้วนะ เฮ้ย สุดท้ายครับไป โอเค ไม่มา ไม่เป็นไร ยังได้อยู่นะครับเดี๋ยวก่อน เราต้องไปเคลียร์กิจตรงนี้ก่อนนะครับตรุษจีนถ้าใครเปิดแพ็คตรุษจีนนี่ไงได้ไป1อันนะครับ แล้วก็เช็คนะครับว่ามันจะมีกิจให้เราเอานักเตะเข้าทีมตัวหลักนะครับเนี่ย4ลายนะครับ เคลียร์ก่อนนะครับค่อยไปแลกนักเตะนะครับ เดี๋ยวลืมนะครับนักเตะไปย่อยหมด จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคโก คามามิงก้า มิลลอสนะครับ ใส่ไปเถอะอ่ะดาริบิน เฮ้ย ปั๊บ โอเคแล้วก็ไปเช็คนะครับ เช็คว่ามันขึ้นหรือยังถ้าขึ้นแล้วเราเอาไปย่อยได้เลยนะครับ นี่ครับกิจขึ้นแล้วนะครับ4ลาย มันสูงสุดแล้วไง4ลายอ่ะ เนี่ย3ลายนะครับโอเคครบแล้ว เอาออกได้เลยนะครับ บูโน่มาแล้วก็เฮ้ยตัวไหนวะ โคเลอร์นะครับแล้วก็โก แม่งอยู่ต่ำเลย โก110เอาใส่น้อยเออไปเลยนี่ ไปยองนะครับ แล้วเราก็แลก ในส่วนของตรุษจีนนะครับ ดูซิใส่ไปเลย ถึงไหมว่า10ไม่ถึงนะครับไม่เป็นไร เมื่อกี้ได้มาอีกใบใช่ไหมของตรุษจีนนะครับนี่ อีก2ตัวการันตีนะครับบอกแน่นอนนะใบสุดท้ายนะครับการันตี ยังไงก็วอล์กนี่แหละเรามาลุ้นว่าเป็น A หรือ B นะครับโอเค <laughs> ปารีสนะครับเฮ้ย ใช้ได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้ครับช้าครับใจเขาเลยดีกว่า อีกใบได้ปะวะถ้าอีกใบเราจะแลกได้อีกใบปะ เดี๋ยวนะเขาดูก่อน โอเคขาดอีกตัวหนึ่งนะครับ ไปอีกใบหนึ่ง ยังมีเพชรอยู่ไป โอเคครับแม่งเอ้ย <laughs> ให้กูแลกสมใจซะด้วย สุดท้ายจริงๆนะครับมา ไป โอเคครับจบนะครับ ไม่ได้เลยนะครับ20กว่าใบ นั่นแหละมันคงจะได้ทุกคลิปไม่ได้หรอกนะครับ แบ่งๆคนอื่นเขาบ้างนะครับมาอัปเดตแรงกันนะครับตอนนี้ เหมือนเดิมครับ VSA แชมเปี้ยนเหมือนเดิม แล้วก็ Manager แชมเปี้ยนนะครับส่วน Head to Head นะครับก็ขึ้นตำนานแล้วนะครับ ประวัติก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับทีมเราค่อนข้างจะ โกงของชาวบ้านชาวช่องเขาเอาตรงๆในแรงแค่นี้นะครับ ถือว่าช่วยเราได้เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับคลิปนี้ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างเหมือนเดิมนะครับก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่าไอดีนี้จะไปถึงไหนนะครับ แต่จะพยายามไต่แรงซีซั่นนี้ให้ถึง แชมเปี้ยนทุกโหมดนะครับ ก็อีกไม่เยอะละตำนานถ้าเกิดว่า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับถ้าไม่แพ้รัวๆก็คลิปหน้าจะขึ้นแล้วนะครับ ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ